ค่ะสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้พี่เพ็ญไถหลังบ้านค่ะ หลังจากที่เราคอยมานานจนเบื่อแล้ว แฉะก็จะไถค่ะ เพราะว่าจะได้หมักพวกวัชพืชนะคะ พี่เพ็ญจะเป็นคนที่ชอบไถรกๆ แล้วก็หมักวัชพืชไว้อะค่ะ มาดูต้นส้มโอพี่เพ็ญที่พี่เพ็ญเพิ่งปลูกวันนั้นนี้แวบออกดอกแล้ว แต่ก็ต้องเด็ดทิ้งนะคะ <laughs> ออกดอกเร็วเกินไปเนี่ยค่ะ มาดูว่าดินมันสวยขนาดไหน เป็นคนพี่เพ็ญจะชอบดินหลังบ้านมากเลยค่ะ เป็นดินที่สุดยอดจริงๆเนี่ยค่ะ ดูที่เป็นตอนกิ่งนะคะ สวยงามเลย ตอนเองปลูกเองนะคะ ก็แตกกิ่งก้านสาขาใหม่ละ นี่ส้มเขียวหวานก็โอเค เดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ก็มาดูการไถเมื่อคืนนะแกมาไถตอนกลางคืน พี่เพ็ญวิ่งหัวขมำเลยเมื่อคืน โอ้โห 6 โมงเย็นมืดแล้วมาไถแล้วต้นไม้เรามีแต่แพงๆอะค่ะมีแต่เพิ่งปลูกใหม่อะโอ้จะเป็นลมตายนะคะดูส้มโอ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะคะ เดี๋ยวจะทำแปลงผักไว้กินหน้าหนาวเนี่ยแหละค่ะ ดูสภาพดินสิคะดำมืดอย่างเงี้ย ปุ๋ยทั้งนั้นละฮะ ปุ๋ยทั้งนั้นเลย อันนี้จะไถ เอ้ยดูดิน ไม่ใช่ว่ากล้องดำหรืออะไรนะคะ ดินมันดำเลยดินมันดำสวยเลยนะคะพี่เพ็ญจะชอบหมักพวกวัชพืชอย่างนี้แหละค่ะ นี่คือปุ๋ยชั้นเลิศเลยค่ะ ปุ๋ยชั้นเยี่ยมเลย โดยเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรมากมายเลย ตรงนี้เป็นโซนที่เพิ่งปลูกใหม่นะคะ ก็จะเริ่มลงไม้ผลละ อายุมากแล้วก่อนหน้านี้พี่เพ็ญก็ปลูกมันเทศปลูกข้าวโพดอะไรนี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้น่าจะมาเริ่มใหม่ พี่เพ็ญน่าจะเริ่มลงไม้ผลเป็นล็อกๆอย่างนี้แหละค่ะ การดูแลการจัดการง่าย แล้วก็ตรงกลางระหว่างร่องอย่างเงี้ย พี่เพ็ญก็จะลงพวกพืชล้มลุกไอตรงกลางระหว่างที่พืชยังไม่โตอย่างนี้เราก็อันนี้ไป ตรงที่พืชยังไม่โตเราก็สามารถลงอย่างอื่นแซมไปได้อะค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ต้นกล้วยก็เริ่มโตแล้วนี่แหละค่ะ ก็ตอนนี้ได้ไถสักทีเห็นเขาว่าพายุจะมาวันที่ 6วันที่อะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ไถไว้ก่อน ไถเฉพาะที่บ้านก่อนนะคะ เพราะว่าที่ไร่ยังไม่ได้ไถพี่เพ็ญจะปลูกที่บ้านให้เต็มพื้นที่ก่อน แล้วค่อยไปจัดการที่ไร่ไม่งั้นไม่ทันเหมือนทุกปีที่ผ่านมา ทุกปียังมีลูกน้อง ปีนี้ไม่มีลูกน้องแล้วลูกน้องกรีดยาง ก็นี่แหละค่ะ ก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ก็ไถที่บ้านแล้วก็ปลูกที่บ้านให้เต็มพื้นที่ก่อนแล้วค่อยไปไถที่สวน ไม่งั้นเราจะเสียค่าไถหลายๆรอบเลยค่ะ ไถทิ้งแล้วทำไม่ทันก็นั่นแหละค่ะ ทีละ 3,000 ทีละ 2,000 ก็เงินทั้งนั้น อันนี้ต้องมาปรับเปลี่ยนใหม่ แต่การไถบ่อยๆก็ดี มันก็ได้วัชพืชเป็นปุ๋ย ดอกหญ้าก็ไม่ค่อยมี ก็ดีอะค่ะ การไถบ่อยๆก็ เดี๋ยว พยายามปลูกตรงนี้ให้เต็มพื้นที่ก่อนก็นี่แหละ ไปซื้อต้นไม้มาปลูก ปลูกช่วงปลายฝนอย่างนี้มันก็จะดีนะคะ ถ้าปลูกช่วงปลายฝน นี่ลงไถให้ ปลายฝนมันจะทำให้ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น พืชคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า